บัดนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบสี่ ของการสวด ข้าพเจ้า Watcharaphong Su 140 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ <coughs> ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย <coughs> อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิ ธารามาโน ธานิปารามิหิ จติสติ ยาวชีวัง อหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเจมิ รัตนตยัง ธัมมัง รัต <coughs> จิรามิโสตินา สาม บทสวดชุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอันตรคัจจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขมุขตังสักเคกเมสุรูเปคีริสิขารตเตจันตริเควิมันเนทีเปรัตเทจคาเมตรุวนะหคะเนเคหวันตุมิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชาลทลวิสเมยะกันทปนากาทินทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโมเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันตา สี่ บทสวดบุพภาคันมาการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสาจวัจเจนะโสตุเมหุตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสาจวัจเจนะโสตุเมหุตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะเอเตนะสาจวัจเจนะโสตุเมหุตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตาสริรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตาสุสีรติทิงเอตังนะเมติรัตนังรัตนเตวหังสัมมาสมโมสริ สัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโญญยุตตคุณโยคาวาสภวัตตังอาสมิตยมหิปิตเท วยถาติตันเต เยกังวินาติตติเรสมสัมภเวนะโลกา โลเกกถาจิจติเรจปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติตุตสัทธังวินยูหิปันทิตชเนหิวิชัญญรูปังโคโลกัมหิเก หิจิกทันจุวลวินียังเกสันจิสุ เจสันกิสุตุวิติตังคุณกายตายานามาหิ นาเมหิเย วัจนตายสุวิตุตัมปิสมุปสตตัง มนสิสุตปสาทฐานังปุญญติกา นัมสะนัมสมุตตมปุญญ ภูตมปุญญภูมังทุหาปโมจนโมขสารนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเยนัง นิพพานัยสัจกิริยาอยู่ปนิสยถังสัมมากิเลสมรโส นั ทานสิทธิทาจิยาจาสาธุหิอัตถกุสเลอุปเสวนียังปาปาเนหิจาปิสารนังขามณียเมวาตัสมาหิตังติรัตนัง สารนังคตัมหะ รัตตินทิวังขณเนสุนามาสมานาภูเชมจาปิสสตังสุภสานจิตตาตัตถานุปาริจริยาสทารจะสทารตาจาปุญเยนะตาตะกุสเกตสุขเตนะสุขีภเวมูเตเชนะตัสสะ จะจะสัจสทาวิสุป สุวัติหูตุโยเจทธรรมมวินิยมหิปมาณภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโปชังตัสโสปนิสยจยายะอายัมปิโหนติวัตุตเยปริจิโตสุภสาทการโร นามา นะ นะ นะแปดบทสวดนมการสิทธิคาถาโยจักุมามหปรปกัตโทสาวังมพุทโธสุกโตวิมุตโตมาราสภาสาวินโมตยันโตปาเปสิเขมังจะ ชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโรกัสนาทันจะวิเนยกันจาตันเตจะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายา จะวินาสเมนตุธัมโมทโจโยวิยตัสสะสัตตุทเสสีโลกัสสวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทารสธารีสาตังวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทาลังอุปสันตถาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโยโคโลกัสสปาปูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจาสวาคาตธัมมัง วิธิตังกโรนติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมรสีรจิตถิงตันเตจะสาเตเชยสิทธิโหตุสัพพันตรายา จาวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนะโมอาการะอัฏฐกาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตธัมมัสสะสวากขาตัสสะวะเตนิธานะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีรจิจิโนนะโมอามาตยารัตถสะรัตนตยสัสสาทุกังนะโมโอมาโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตัสสะตยสสปินะโมการัมปภาเวนะ วิคันเชนตุอุปัตตวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมิโหปิเตมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังมควาสาเกสุวิหารติกัปปิลวัตสมิงมหาวาเนมาตาภิกขุสังเกนะสติมุจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยบุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังกัญจะตะโกจาตุนังสุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโขภควาสาเกสุวิหารติกัปปิลวัตสมิงมหาวาเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติมุจจมติ ปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายภิกขุสังกัญจายันโนนมยังปิเยภควานุเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปาเสยามติตโกตาเทวตาเสยถาปินามปรวาปุริโสสัมมันจิตังวาพาหังปัสสารยาวสาริตังวาพาหังสัมมินเชยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปรุตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังติตาโกเอกาเทวกาภควโตสันติเกอิมังคาทัง อา อาภาสิมหาสมโยปวัตสมิงทเวเทวกายาสมกตาอาคตามหิมังธรรมสมยังตกิตาเยวะอปราจิตสังการเตียตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตัตระภิกขโพ สมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมกังสุสารถีวเนตานิกเหตวาอินทริยานิรคันติปันอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยกิ อาภาอา อิมังคาถังอาภาสีเชตวาขีลังเชตวาปะอินตขีลัง ปริกังอินตขีลังโอหัจจมเมชาเตจารันติสุทาวิมลาสุจักุมตตาสุสันตาสุสูนาคตานาคาติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีเยกิจิพุทธังสนังกตาเสนเตขมิสันติอปายะภูมิปหายามนุสังเทหังเพวกายังมาริบุเรสันติเตียตโกภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวสสุโลกธาตุตุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตา โหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภควา เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอานาคตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติอาเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัง มนสิกโล ทาภาสิสามิติเอวัมพันเตเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจาเสโลกามนุกาสามียถาภุมมาตถาสิตาเยจิตาคิลกปารังปหิตตาตสมาหิตาปุถุสีหาปสานีลาโลมาหังสาปิสัมมโนโอทาตมัสสาสุธา ปิปสานมนวิลาพิญโยปตัสสายตวาวาเนกากปิทวัตเวตโตมาริสัทธาสาวเกสาสเนเตเทวกายาภิกันตาเทเวทวาจเตพิชานากภิกขโวเทวเตจะอัตตปมะกรุณสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุรุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสัตมัตตคุงสหัสสังหัตสตาริงสัตตังเอเกสาสานัง อมนุสานามาตาสุงอเปเกนันตมัตตคุงทิสาสัพพาพุทธาหุตัญจาสัพพังอภิญญาโยขิตวานาจักขุมาตโตมติเยสัตตาสาวเกสาสเนเตเทวกายาภิกันตาเทวจนาตภิกขโพเยโหหังกิตติสามีคิระหิอนุปุปโสสัพตสาสาวยคาบุมากวัตวาอิทิมันโตสิมันโตวันนามันโตจัสสิโนโมทามานาภิกามุภิวนังสมินังจัสสาสาเหโมตายากานานาตปัญโยอิทิมันโตจิมันโตวันนามันโตจัสสิโนโมทามานาภิกามุภิวนังสมินังสาตาคีลาติสหสายาคานานาตวานิโนอิทิมันโตจิมันโตวันนามันโตจัสสิโนโมทามานาภิกามุภิวนังสมินังอิเจเตโสรสาสาสายาคานานาตวานิโนอิทิมันโตจิมันโตวันนามันโตจัสสิโนโมทามานาภิกามุภิวนังสมินังวิสามิตาปัญจสตายาคานานาตวานิโนอิทิมันโตจิมันโตวันนามันโตจัสสิโนโมทามานาภิกามุภิวนังสมินังคุมพิโรราชาโกเทเวปุรสานิเวสรังวินโยนังสัตตสาสังยคานังปยุปัสติกุมพิโรราชาโกโสปะคาสมินังปุถุมันจสังปุถุมันจสังราชาทัตตารัตโตวสาสติกันทปานังทิปติมาราชายาสสิโสปุตตาสัพพโวทานามามาปราราอิทิมันโตจิติมันโตวันนวันโตสสิโน โมทามานาภิกามุภิวนังสมิติวนังทักขินันติสังราชาวิรุโหตปสาสติกุมานานังทิปติมหาราชายาสิโสปุตตาสัพพโวทานามามาปราอิทิมันโตจิติมันโตวันนวันโตสสิโนโมทามานาภิกามุภิวนังสมิติวนังปัจจิมันติสังราชาวิรุโหวิรูปักโขปสาสติกันนาคานังทิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาสัพพโว อินทานามามาปราอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตวันนวันโตจะสัสสิโนโมทามานาภิกามุนังสมินังอุตรันติสังราชากุโรตปสาสติยา ยาคานังอธิปติมหาราชาจะสัสสิโสปุตตาปิสาภโวหิทนามามาปราอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุนังสมินังปุรมันติสังตถตโททักขิเนวรูปโคปัจฉิเมเนวรูปโคกุมเมโรอุตรันติสังตัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรติสาตัตตาละมานาทังสุวานิกากุมโรตเวเทสังมายาวิโนทัสสาคูวัญจานิกาสทามายากูเทนตุเวเนตุจะวิภูจะวิโภ วิภูจะวิภูโทสาจันทโนกามเสโทจะกินุคันตุนิคันตุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะขันโทนโรราชาชโรสโพ อากูปุณตสิโขเจวตุมรุสุรวจสาเอเตจันเจจราชโนคันธามะคันทัพพาสาราชุพินโมทามานาภิกามุกุนังสมเนวนังอาทากูสาภูอาทากุณาภาสานากาวิสาราสาตจกากัมพรสาตารากุวาพยากาสายาติพิยามุนาทัตถารัตถาจาอาโกนากายสัสสิโนเอรามโนมหานาโคโสภกาสมเนวนังเยนาคราเชสาสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุจักขูเวหายาสาเตวะมนชปตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตถานาคาราชานมมาสีสุปันโนเหมภาสีพุทโธสันหาหิวาใจวะยันตานาคาสุปนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะอสุสมุตังสุราสิตาภาสโตวาสวัสเสเตอิทิมันโตจิติมันโต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามาปิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสิจิสาภระราโทนมจีสาสตันจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิวดาสันนหิตวาปริงเสนังดาหุพัทธวุภากามุงสามโยธานิพันเตปิกุณังสามติงวนัง อาโปจเรวาปเตวิจเตโชเวโยตถาคมุงทัพรุณาวุนาเทวาโยโสโมจยาสาสหเมตตากรุณากายกาอากุเทวายสัสสิโนทาสิเตสากยาสเวนานาตวิโนอิทิมันโตสิติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมดามานาภิกรรมผู้นังสมินังเป็นตูจะเทวาสาธิจะสมาจะจะจตุเวยมาจันสุวิสาเทวาจันทามากุปรกิตาสุริสุวิสาเทวาสุริยมากุปรกิตานักขตานิปุรกิตา ปุรกิตวาอากูมันทาวรหากาวสนังโสเสโทโสภกะปุนิโตทาเสเทสตากายาสเปนานาตมณิโนอิทิมันโตจิติมันโตวันนามันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกุนังสามติงวานังทักอาทากูสาภูเทวาชาลมากิสิสาวิวาริตกาจะโรชาจะอุมาปุปาชิมาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะเนกกาสุริยริยอากูอากูวาสวเนสิโนทาเสเทสากายาสเปนานาตมณิโนอิทิมันโตจิติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกรรมภิกุนังสามติงวานังสมันตามหาสมนามนุสามนุสุตตมาขีทาปสุหิกาอากูอากูมโนปุตสิกาอาทากุหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารคามาปรคาอากูเทวายสัสสิโนทัสเตตาคายาสเปนานาตมณิโนอิทิมันโตจิมันโตวานาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกรรมภิกุนังสมติงวานังสุกากรุมหารุณาอากูเวคณสาถาอุทาตะคายรามาหุขาอากูเทวาวิจักนาสัทธามัตตา <coughs> สัทธามัตตาหาราชคามิสกายสัสสิโนทานายังอากาวุชุโนโยติสาจะวิวัสติทาเสเตสหายาสเวนานาตมณิโนอิทิมันโตจิมันโนวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมติงวนังเขมิยาตสิตายามากัตกายยสัสสิโนลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจัสวานิมานารติโนอากูอัฏฐกุปรณิมิตาทัสเสเตทายาสเปนานาตมณิโนอิทิมันโตจิติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมติงวนัง สัตเตเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวานิโนอินนามันวะเยนะอากันจุงเยจันเยจติสา สหสวุตชาติมาเคลังอุคตนินะบานาสวังทะเคโมคตลังนากังทันตังวะสิสาสิตังสุปัมมาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสะ หะสันนังภูมาโรติโสจาโสภาคาสมิติวนังสาสมาสาสปามโรกานามาปรมาปิติจติอุปปันโนจิติมันโนวิสมะกายโยยสัสสิโสทัสเสตายาคูปัจเจกวัติวสิโนเตจะเตสัญจมัชชิโตเตจะเตสัญจมัจจโต อากาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพภิกันเตสีเตเทเวสัมปมเร สัพพมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกนาสามันทิยังเอตาคานาตาปันธาถาราเคทะราเคนะพันธมัตุโวสมันตาวริวาเรถาวาโมมุจิตโกจินังยติรตามหาเสโนกันหาเสนังอภิสยีปานินาธรรมหาจาสลังกตเวนะภายนะเพระวังยาธาภูสโกเมโคธนายันโตสวิชุโคตาตาโสปัจจทาวติสังกุโตอาสยังวเสตัญจสัพพังอภิญญายภกิตวา นจักขุมาตโตมันทิสัทธาสาวเกสาสเนเตมราเสนาอภิกันตาเตวิชานาตภิกโว เตจะอัตตปมะกังสุวาพุทธัสสะสาสนังวีตาราเกหิปะกามุเนสังโลมัมปินยุงสัพเพวิชิสังกามาพิยติตายสัสสิโนโมตันติสาโพเตหิสาวเกเตชเนสุตตาหาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอาเสวนา จะปาจะปาจะอาเสวนาจะพารานังปันทินานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพจะกตบุญยตาอัตตสมาสมิตวนิทิตาเอตมังคลมุตตมังภาอุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุปทานังพุทธาระพุทธทาระสะสังโฆอนากุลาจะกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังตา ทานันจะธรรมทัธรรมธรรมจริยาจยตนาจยตกานันจะสังโฆอนาวัชชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังวารโวจนิวาโตจะสันตุติจักตบุญญาตากาเลนะธัมม ธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจัสโสวจัสสตาสมานานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจจาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะธัมมจริยันจะอริยสัจจานาทัสนังนิพพานัสสจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสเส พุทธัสสะโลกธัมเมหิสสังเจตังยะสะนกรรมติอาโสกังวิรจังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอเตติสานิกตวานะสัพพัทธมะปราจิตาสัพพัทโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติสิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณีตังนโนสามัง อติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเตนะสุวัติโหนตุขยังวุระคัง อมตังมติมณีตังยทัชชัคคาสักยมุนีสมาหิโตนเตนะธัมเมนะสัมมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเตนะสุวัติโหตุ ยัมปุตเสโทปาระวันนยีสจิงสมาธิมานันติระกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปีธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคลาอัตตสตะ ปัสสัทธาจัตตาริเอ ตานิยุคานิโหนติเต ทักขิเนยาสุขตัสสาวกาเอเตสุตินานิมหพรานิอิทัมปีธัมเมสัง อิทะอิ นะอิทัมปีสังเกรัตนังปณิตังเอตินะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสัพพยุตตา มานาสาทันเหนานิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหรัตถา มัทุ มะมุทานิพุติงพุจจะพุญชมานาอิทัมปีสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติกะ ยติเกภวสมิงเคเตขีนปิชาวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถาปันยถายัมปฏิโพอิทัมปีสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวัคอเตหะอัตตาเวชิตังเสยโยยาจยังอิจราปจาอัตตาทันตัสโพสัสสะนิจังสัญญจตาริโนเนวะเทโวจนะคันทโพนะมาโรสัพสหพรัมมุนาชิตังอภชิตังกายิราธาตถารูปัจจปัสจันตุโนสิบสี่บทสวดเกสาบทสูตรภาสิตมิตังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอนุสเวนามาปรมะปรายามาอิติกรา มาอิติกิรายะมาปฏิกะสัมปดาเดนะมาตกะเหตุมานยคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินะจานักขันติยามาภัพพรูปตายะมาสัมมโนโนครุยะธาตุเมเหอัตนาวชาเนยยะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสวชาอิเมธัมมาวิญญูครหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายตุขายาสังวัตติอัตตุเมเหปะชะเหยยะถะยะธาภุมเหอัตนาวชาเนยยะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายสุขายาสังวัตติอัตตุเมเหอุปสัมปชาย อุปสัม อุปสัมปัชชะวิหารยาธาติ สิบห้าบทสวดอุปนียสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุงชรูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปกมาโนปุญญานิกายิลาถาสุขาวหานีอุปนียติชีวิตมัปปมายังชรูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยพยังมรเนเปกมาโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโกโยธากายเยสังยโมวะยะวะวาจายะ อุทเจตสาตังต ตัสสะ เปตัสสะสุขายะโต โหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิปินติทุเขสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขารา ยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิปินติทุเขสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิปินติทุเขสมโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปันนกชาดกอปันนกถานะเมเกทุติยังอหุตกิกา เอเต เอตทัญญายเมทวีตังคันเหยะอปันนกังพหุงเวสารนังยัตติปัปพตานิวะนิวนานิจะอารามรุขเจตยา นิมนุนิมนุสาพยตชิตาเนตังโคสรนังเคมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสารณมะกัมมสัพพทุกาปมุจติ โยจะพุทธัญจะตธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังกโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะอจติกมังอริย อริยัญจะทังคิกังทุกุสมะสมะ สุขูปสมะคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมากัมมสัพพทุกขาปมุจติสิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาติตังนาวะขเมยานาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว และไม่และไม่ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถายะถาตีตังปะหินันตังอปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตัตตะตตาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนะมนุภรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้น เนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะกิจมาตัปปังโคชัญญาวรนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามาทันหิทังตังเวภัทเทการตนติสันโตอจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นเวลาว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปดบทสวดอภิธรรมปเจกคาถปาฐะชาราธัมโมหิชารานัง ชาราธัมโมหิชารังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธัมโมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหินะมาเปหินานาภโวมินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสะโคหิกัมมัสสายาโทกัมมโยนิกัมมปันตุกัมมปฏิสันโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามีกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามี เราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวัง เอวังอัมเห เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตาปัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุขาพยาปัตตาจนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัตยาสีลังนขันตุสัพพดาภาวนาพิรตาโหนตุคันชันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังปรังอนันตานันจะเตเชนารักันปันตามิสาปาโซ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปิทานากาถาโยปนามเส ยาเทวตาสันวิหารติวิหารวาสินีทูเปกะเรโพธิกะเรเตหิงตหิงตาธัมมดาเนนะภวันตุปุชิตา โสทิงกรุนเตทวิหารมันเรเทราจมัจจานาวกาจปิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปสกาคามาเตเทสานิคมาจิสราสัพพานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชาราภุชาเยปิจอันตสัมภวาสังเสตชาตาอัตภุปปติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกาสกรุนตุสังกยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจปุคาราสังโฆโหตุสมโกวาหิทายจา สังโฆอัฏฐายจาหิตายจาอัมเหระกตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะสัพเม ธัมเมอริยปเวดิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวด สัพพปฏิทานคาถาปุญหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเสปุญญสิทานิกตาสานานัญญานิกตานิเมเตสัญจาปากิโนโหนตุสัตตานันตปมนกาเยปิยาคุณวันตา จะไมหังปตาปิมาตาปิตาทโยมิ อิทาเมจา ปิยาทิตาวะอัญเยมัจตเวริโนสัตตาติฏฐานติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจกตุ จัปปัจเจกจะตุโวการาสังสารันตาภวะภเวเยตังยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังเทวาเตสังนิเวทยุง มายาทินานะปุญญานังอนุโมทนาหิตุนาสัพเพสัตตาสดาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปปัตตันจะปะปนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือว่าไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงแจ้ง จงแจ้ง จงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอหวัง ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด สาธุ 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ บทสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ